อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้ปฏิเสธการเชื่อมต่อ Launcher นะครับของ ISREAL นะครับ คนที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ดูคลิปแล้วลองทำตามผมดูนะครับ อันนี้นะครับ อันดับแรกเรากดที่ฟันเฟืองดิสก่อนเลยนะครับ แล้วไปที่แอปที่ได้รับอนุญาตนะครับ ดูตามเมาส์ผมเลยนะ แล้วเราเลื่อนลงหา Launcher ISREAL นะครับ แล้วเรากดยกเลิกอนุญาต อ่า เรายกเลิกเสร็จแล้วนะครับ เราปิดหน้านี้ไปเลย แล้วเราก็ที่ Launcher นะครับ หรือเราจะลบโหลดใหม่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ อ่า เรากดไปเลย อ่า เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้า Launcher มาอีกที แล้วกดเลือกเข้าสักประเทศหนึ่งครับ สักเซิร์ฟหนึ่ง อ่า ถ้ามันขึ้นแบบนับวินาทีแบบนี้คือแปลว่าเราเข้าได้แล้วนะครับ